เราจะยื่นอุทธรณ์อย่างไรให้ผ่าน สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับยีนะคะกับการตลาดเช้านี้นะคะ พูดถึงนโยบายที่คนตอนนี้โดนน่าจะเยอะที่สุดคือความซื่อสัตย์ค่ะ และถามว่าถ้าสมมติว่าเราโดนไปแล้วเนี่ยนะ เราจะยื่นอุทธรณ์อย่างไรให้ผ่าน ง่ายๆเลยค่ะ TikTok ไม่ได้ใจร้าย ถ้าเราอยากยื่นอุทธรณ์ให้ผ่าน ถ้าเรามีผลงานวิจัยรองรับในสินค้านั้นๆ ในวิดีโอนั้นๆของเรา เราก็แนบไปว่า เอ้ย สินค้าตัวนี้มันมีงานวิจัยรองรับนะ สามารถช่วยในเรื่องของ 1 2 3 4 ตามเนื้อหาที่เราพูดในวิดีโอนั้นๆพอเรามีผลงานวิจัยรองรับมาแล้วเนี่ย ข้อมูลเหล่านั้นมันก็เป็นไปตามจริงที่เราพูด เราก็จะไม่ผิดนโยบายในเรื่องของความซื่อสัตย์ อันนี้เป็นประเด็นหลักสำคัญเลยของนโยบายซื่อสัตย์ของเขานะ ก็คือการที่เราเอาวิดีโอของคนอื่นมาดัดแปลงทำซ้ำโดยไม่ได้รับการอนุญาตก่อน แต่ถ้าเราอยากยื่นอุทธรณ์แล้วเราอยากจะบอกว่าเฮ้ยเราทำวิดีโอนั้นๆเองจริงๆอ่ะก็ง่ายๆเหมือนกันค่ะ เรายื่นอุทธรณ์โดยการที่เอาตัวต้นฉบับของเราเนอะที่เราคนถ่ายเอง ตัดต่อเองหรืออะไรเองแคปหน้าจอแคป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 เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปนำส่งยื่นอุทธรณ์ TikTok ว่าวิดีโอนั้นเป็นของฉัน การที่เรายื่นเบื้องหลังการถ่ายทำไป ให้เขาว่านี่ไงหลักฐานที่ฉันทำเองไม่ได้ไปของใครมานะ บางครั้งการจัดวางการเรียบเรียงข้อมูลอาจจะเหมือนคนอื่น แต่ไม่ใช่นะ ของเราเรามีเบื้องหลังจ้ะแบบนี้นะคะ ยื่นแบบแจ่มๆเลยก็คือเราถ่ายเองนะมือเราตัวเราหน้าเรา ข้อมูลเราเขียนเองอะไรแบบนี้ค่ะ แค่นี้เราก็แค่แบบให้เขารู้ว่าเราทำเอง ลองไป recheck แล้วก็ลองยื่นอุทธรณ์ในแบบที่แนะนำก็ได้ หรือว่าถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการยื่นอุทธรณ์หรืออะไรเงี้ยมาแบ่งปันก็ลองมาเม้นดูก็ได้ว่าแบบเราก็ทำแบบนี้ได้ เราทำแบบนี้เราก็ยื่นผ่านเหมือนกัน การตลาดเช้านี้เรื่องนโยบายความซื่อสัตย์ก็จบประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะลองไปทำกันดู